ไปเริ่มต้นดูกันที่จังหวัดพิจิตรคุณผู้ชมนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะลงพื้นที่ไปที่อำเภอสามเงาอำเภอโพประทับช้างมอบเครื่องอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วมขังในเขตตำบลกำแพงดินแล้วก็ตำบลเนินปออำเภอสามงามแล้วก็ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำยมมีปริมาณสูงขึ้นเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละจากนั้นนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่1ตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรค่ะเป็นการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลิ่งพังส่งผลให้บ้านเรือนนั้นเสียหายไป5หลังคาเรือนด้วยกันนะคะแล้วก็ถนนก็เสียหายไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้เบื้องต้นอบต.ท่าหลวงก็ทำทางเบี่ยงในการสัญจรเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วก็ติดตามดูประตูระบายน้ำหมู่ที่5ตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเนื่องจากราษฎรนั้นต้องการให้มีการเปิดทางประตูระบายน้ำนะคะก็เขาบอกว่าเปิดทุกบานเลยเพื่อให้น้ำไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วลดความเสียหายของบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องของการมอบถุงยังชีพการมอบยาเวชภัณฑ์แก่ราษฎรก็ตอนนี้ท่านชนกมากพันธ์เองก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะข้อมูลณวันที่ 5 ตุลาคม 2565 เมื่อวานนี้นะคะของจังหวัดพิจิตรก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วก็เขตการให้ความช่วยเหลือจำนวน 12 อำเภอ 48 ตำบล 382 หมู่บ้านระดับน้ำริมตลิ่งแม่น้ำยมต่ำกว่าตลิ่ง 0.61 เมตรหากประชาชนได้รับผลกระทบให้แจ้งสายด่วนปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ